เป็นศึกสิริมงคลวันอังคารที่ 4 พฤษภาคม 2519 พิกัดน้ำหนัก 129 ปอนด์ที่เวทีลุมพินี ที่เห็นอยู่นี่คือวีรชาติสอนแดงหรือว่าวีรชาติฮอมหาชัยนะครับปักที่กางเกงว่าหมัดอเวจี และนี่เริงศักดิ์พรทวีครับนักมวยจากบุรีรัมย์ส่วนวีรชาตินั้นเป็นชาวจังหวัดสุรินทร์กรรมการผู้ห้ามบนเวทีได้แก่ร้อยเอกบุญส่งเกิดมณียศในขณะนั้นนะครับเขียวหวานยนตรกิจวันที่ห้ามนี่อายุ 37 ปีปัจจุบันอายุ 55 ปีนะครับสภาพร่างกายยังแข็งแรงมียศเป็นพันเอก เขียวหวานยนตรกิจนี่เป็นอดีตยอดมวยสองแบบคนหนึ่งของเมืองไทย แหมวางแข้งสูงนะครับวีรชาติ สวมกางเกงสีเข้มนะครับเดินเข้าหานี่ยกที่2แล้ว วีรชาติขยับเข้าหาเตะหลุดนี้โดนวางแข้งขวาไปทีหนึ่งเอาเท้าลูบหน้าครับเท้าขวาอ้าวแล้วก็เท้าซ้ายทีหนึ่งแม่ถีบหน้าทั้งซ้ายขวาครับวีรชาติเดินเข้าหาวางแข้งซ้าย รูปร่างวีรชาติฝ่ายน้ำเงินนี่ใหญ่กว่าอ้าวเตะหลุดบ้างเริงศักดิ์ไม่ยอมให้เตะข้างเดียวต้องมีบังมีหลบ เริงศักดิ์กาดสูงต้องระวังหมัดเหมือนกัน แล้วก็เริ่มขยับเข้าหาแล้ว มวยสมัยก่อนนี่ออกแข้งหน้านะครับ ออกแข้งที่ไม่ถนัดนั้นได้ดีเพราะว่าอยู่ใกล้มีโอกาสเตะแล้วคู่ต่อสู้หลบไม่ค่อยทัน เริงศักดิ์เริ่มเป็นฝ่ายเต้นแล้วขยับเข้าหาช้าๆยืนค้ำๆเอาไว้วางแข้งซ้ายวีรชาติ หมดยกที่สอง ภาพช้าครับวีรชาติเดินเสยอัปคัตไม่ถึงวางแข้งซ้ายเบิ้ลแข้งเลยนะครับแข้งซ้ายแข้งหน้านี่เตะแล้วเริงศักดิ์หลบไม่ทัน ยกที่3ครับชมกันต่อ ทั้งเริงศักดิ์และก็วีรชาตินี่มีดีกรีเป็นแชมเปี้ยนด้วยกันทั้งคู่นะครับ เริงศักดิ์นี่เป็นแชมป์เข็มขัดถึง3เส้นนะครับรุ่นฟลายเวทนี่เป็นแชมป์ทั้ง2เวทีแล้วก็จูเนียร์ไลท์เวทของลุมพินี ส่วนวีรชาตินั้นเป็นแชมป์รุ่นจูเนียร์ไลท์เวทของลุมพินี2สมัย ปล้ำเข่าแล้วครับเวียงลูกนี้จะเตะช้อนลูกนี้ เริงศักดิ์นะครับเจ้าของฉายามนุษย์หินเดินเข้าหาแล้ว เริ่มติดเครื่องแล้วครับยกที่3วีรชาติใหญ่กว่าแต่ว่าต้องถอย เริงศักดิ์เดินปล้ำแม่แลกเข่ากันแรงครับมวยสมัยก่อนนี่ไม่มีการแต่งตัวให้เสียเวลา วีรชาติกระทุ้งเข่าขวาแล้วก็ซ้าย เริงศักดิ์เดิน วันที่ชกนี่เริงศักดิ์อายุ20ปีส่วนวีรชาตินั้น23อัดเข่าลูกนี้เข่าซ้ายของวีรชาติเฉียดหน้าเริงศักดิ์ไปนิดเดียวจังหวะที่ล้มหงายหลังพาดเชือก ปัจจุบันนี้วีรชาติอายุ41นะครับส่วนเริงศักดิ์นั้น38วีรชาตินี่ทำงานเป็นรปภ.อยู่หมู่บ้านแถวๆลาดพร้าวนะครับ ส่วนเริงศักดิ์นี่กลับไปทำงานอยู่ที่บ้านเกิดแล้วขณะนี้ก็มีฐานะระดับเสี่ยคนหนึ่งของอำเภอลำปลายมาศ โดนเข่าซ้ายของวีรชาติเริงศักดิ์นี่มีอาชีพเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่นะครับทำรายได้เป็นกอบเป็นกำแล้วก็นานๆถึงจะเข้ากรุงเทพเข้าสนามมวยสักครั้งหนึ่ง เริงศักดิ์เป็นฝ่ายเดินนี่เป็นยกที่3รูปร่างเล็กกว่านะครับ นี่หันมากาดเอาขวาออกเตะซ้ายแล้วครับกาดเป็นมวยถนัดซ้ายแล้วตอนเริ่มนี่กาดเอาซ้ายออกเป็นมวยถนัดขวานะครับในมวยที่กาดได้2กาดนี่จะได้เปรียบทำให้คู่ต่อสู้เดาทางยากเดาจังหวะลำบากดึงจังหวะแล้วก็วางแข้งขวาไว้ทีนึงวีรชาติ เริงศักดิ์เป็นฝ่ายเดินตลอดวีรชาติก็ถอยที เมื่อได้จังหวะเหมาะๆก็วางแข้งขวาเจาะยางไปทีหนึ่งเริงศักดิ์เตะไม่ถึงโดนวางแข้งขวาแล้ว แทงเข่า สมัยก่อนนี่เวลาปล้ำฟัดกันนี่ไม่มีการมาแต่งตัวมาแต่งเหลี่ยมให้เสียเวลานะครับ หมดยกที่3ปล้ำกันนี่ขึ้นเข่าได้เลยแล้วดูจังหวะนี้ครับเสียหลัก เริงศักดิ์ถูกพลิกเสียหลักแล้วก็อัดเข่าซ้ายตาม ถ้าโดนเต็มเข่านี่มีสิทธิ์น็อกเลยครับถ้าเข้าปลายคาง เริงศักดิ์ก็เดินจ้วงหมัดลูกนี้ไม่โดน วีรชาติกระทุ้งเข่าลูกนี้เต็ม อวัยวะภายในนี่แทบจะสลับตำแหน่งทีเดียวยกที่4ฝ่ายแดงสวมกางเกงสีจาง Reangsak Porntawee น้ำเงินวีรชาติศรแดงหรือว่าฮอมหาชัยในเวลาต่อมานะครับ รายการนี้จัดโดยโกเฮงอ่าวถาวรผู้ล่วงลับไปแล้วเมื่อปี 2534 แล้ววีรชาติก็เป็นนักมวยของคุณโกเฮงนะครับศึกสิริมงคลที่เวทีลุมพินีเมื่อ 18 ปีที่แล้ว นี่เป็นคู่เอกของรายการในวันนั้นนะครับคู่อื่นๆก็มีน่านฟ้าศรีราชเดโชชนะน็อกธนูทองเกียรติเมืองใต้ในยกที่2โรดเดชโรดสงครามชนะน็อกฟ้าหลวงสิทธิ์รุ่งเสาในยกที่2เริงศักดิ์วางแข้งซ้าย เดินหน้าตลอดครับเป็น ผู้พิชิตความเจ็บปวดคนหนึ่งของวงการมวยในยุคนั้นนะครับได้รับฉายามนุษย์หินโดนแข้งซ้ายขวาของวีรชาติ วีรชาติก็ชักจะสเปะสปะเหมือนกันโดนบี้ติดๆโดน รุกมากๆก็ชักจะทำอะไรไม่เป็นโดนแข้งซ้ายแล้วเริงศักดิ์วางแข้งซ้ายแม่แต่ว่าโดนปลาย มวยสมัยก่อนนี่ออกอาวุธกันตลอดนะครับไม่มีการอู้ไม่มีการเอาเปรียบคนดู กอดปล้ำแล้วทำอะไรกันไม่ได้กรรมการร้อยเอกบุญส่งก็ต้องแยกออกมาวางแข้ง โดนไปปลายครับแข้งยกจะไม่ค่อยขึ้นแล้วครับเริงศักดิ์แต่ว่าเดินหน้าตลอด ปล้ำกันอีกแล้วทำอะไรกันไม่ได้ก็ต้องแยก แม่สถานการณ์ของวีรชาติตอนนี้ได้เปรียบนะครับเริงศักดิ์ต้องเร่งนี่เป็นยกที่4แม่จะโกงตัวแทงเข่าก็ไม่ถนัดโยนแข้งซ้ายเลยครับ คุณโกเฮงอ่าวถาวรนะครับโปรโมเตอร์และก็หัวหน้าคณะของวีรชาตินั่งลุ้นอยู่ข้างล่าง ข้างเวทีทางด้านซ้ายเมื่อสักครู่นี้นะครับ เริงศักดิ์ก็เดิน เป็นมวยซ้ายแล้วนะครับวางแข้งซ้ายเริ่มต้นนั้นเป็นมวยขวาแต่ว่าตอนนี้ต้องกลับมาเป็นมวยซ้ายเหมือนเดิม โหนเอาไว้วีรชาติไม่ยอมแลกเข่าด้วย เข้าสู่ช่วงปลายยกที่4แล้วเริงศักดิ์ก็ยังทำอะไรได้ไม่ค่อยชัดเจนหมดยกที่4กลับมาชมภาพช้านะครับเริงศักดิ์ขึ้นเข่าขวา วีรชาติก็วางแข้งทั้งซ้ายขวา เตะเหมือนไม่มีหลักนะครับแต่ว่าเข้าเป้าทั้งสองแข้ง ก็ยังได้เปรียบอยู่นะครับผ่านไปแล้ว4ยกยกสุดท้าย ยกนี้เริงศักดิ์ต้องเร่งนะครับเพราะว่า4ยกที่ผ่านมาดูเป็นรองอยู่ค่อนข้างชัดเจน วีรชาติก็ต้องแข็งใจอีกไม่ถึง3นาทีนะครับวางแข้งเตะหลุดเตะวืดด้วยกันทั้งคู่ เวลาเตะนี่ทำไมสืบเท้าไม่ก้าวขาเข้าไปนี่มีโอกาสจวดลมได้นะครับวางแข้งโดนปลายวีรชาติไม่แลกด้วยแล้วครับถอยโต้เตะวืดอีกแล้ววีรชาติไม่อาจจะเตะสูงของสูงนะครับแต่ว่าไม่โดน เริงศักดิ์ยังไม่เร่งโดนแข้งขวาแข้งขวาลูกนี้ไม่ถึง แลกกันซ้ายกับขวาเริงศักดิ์นั้นเป็นมวยซ้ายนะครับ แลกกันคนละทีซ้ายกับขวา วีรชาติเริ่มมั่นใจแล้วนะครับคอยถอยคอยป้องกันตัวยกบังวางแข้ง แม่ยกบังแล้วก็โต้ด้วยแข้งเข้าลำตัวนะครับ เริงศักดิ์ก็แม่ชักจะท้อๆเหมือนกันไล่ไม่จนกระดานครับ ทั้งคู่นี่มีฉายาด้วยกันครับเริงศักดิ์นั้นมนุษย์หินส่วนวีรชาตินี่ไอ้หมัดอเวจีแต่ว่าวันนี้ยังไม่ได้โชว์พลังกำปั้นเลยนะครับ ยังไม่ได้โชว์พิษสงของพลังหมัดมีแต่แข้งขวา โดนแข้งซ้ายเหมือนกันแต่ว่าโต้คืนได้ ยกนี้ไม่แลกแล้วนะครับวีรชาติ เตะหลุดอีกขยับเข้าไปวางแข้งซ้ายก็ไม่ถนัดเริงศักดิ์ ลำบากครับรูปการอย่างนี้เริงศักดิ์คงจะไล่ทันยาก วีรชาตินั้นระมัดระวังตัวเหลือเกิน เสียงปีกลองเร่งแล้วนะครับ เข้าสู่ช่วงปลายยกสุดท้าย footwork ดีครับวีรชาติจังหวะที่เริงศักดิ์ขยับจะออกแข้งก็ถอยดูครับดึงจังหวะแล้วก็วางแข้ง อย่างนี้เริงศักดิ์ไล่ลำบากนะครับ วีรชาติแกระวังตัวดีเหลือเกินเราจังหวะสองก็ทำได้สวยงาม ก็ยังไม่หมดความพยายามครับเริงศักดิ์จิ้มหมัดไปทีหนึ่ง วีรชาติล็อกเอาไว้ ล็อกนี่เป็นการเป็นการดึงเวลาให้หมดไป เริงศักดิ์ฮึดอีกเครื่องครับ ใกล้จะหมดยกสุดท้ายแล้วโดนแข้งขวาเป็นการเตะกราดนะครับเตะคู่ถีบยันเอาไว้ เริงศักดิ์ก็ ทำอะไรไม่ได้ถนัดนะครับถูกถีบดักถีบทำลายจังหวะวางแข้งซ้ายถูกจับขาขึ้นเข่าทุ่มล้มลงไปลูกนี้ อัดเข้าโกไปเลยนะครับอย่างนี้เรียบร้อยแน่นอน เป็นรองเยอะแล้วก็เสียรูปมวยครับลักษณะอย่างเมื่อสักครู่นี้ ลำบากครับเริงศักดิ์วันนี้มาเจอกับมวยรุ่นพี่ที่ฝีมือไม่ใช่ธรรมดา หมดยกสุดท้าย อย่างนี้ไม่น่ามีปัญหา กรรมการเขียวหวานยนตรกิจร้อยเอกบุญส่งเกิดมณีในขณะนั้นชูมือให้วีรชาติสอนแดงเป็นฝ่ายชนะคะแนนเริงศักดิ์พรทวี